สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครูมัทในรูปแบบของคลิปเสียงกันบ้างเนาะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่ามินิพอดแคสต์นะคะ อยากจะ อ่าส่งกำลังใจให้สาวๆหลายๆคนนะที่ กำลังเจออยู่กับอุปสรรคบางอย่างนะคะ อาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ แต่เป็นปัญหาเป็นเป็นปัญหาที่มันที่มันค้างคาใจนะคะ อยากอยากจะได้รับคำตอบนะคะ ก็อยากจะช่วยนะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการช่วย สาวๆหลายๆคนที่ ที่กำลังจะตัดสินใจนะคะ ว่าจะทำยังไงดีกับความรักครั้งนี้นะคะ ซึ่งตัวคุณอ่ะอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้กับผู้ชายไปเกือบเต็มร้อยแล้วบางคนนะคะ หรือ บางคนอาจจะลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ ฉันจะทำยังไงดี ฉันจะตัดสินใจที่จะศึกษาคนใหม่ หรือว่าอยากจะ รอฟังคำตอบจากผู้ชายนะคะ ที่เราคุยด้วยอยู่เนี่ย หรือว่าเดทด้วยอยู่เนี่ย นะคะ อยากจะ มี ตัวช่วยนะคะ ในการช่วยตัดสินใจนิดนึงนะคะ อ่ะ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นตัวช่วยสาวๆหลายคนได้นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะ คบนะคะ พูดคุยออกเดทนะคะ คุยกันบ่อยครั้งเนาะ แต่ทำไมถึง ยังไม่ได้รับสถานะหรือ ผู้ชายไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะ ผูกมัดอะไรกับคุณนะคะ หรือไม่มีคำพูดแม้แต่คำเดียวว่าเขาอยากจะ ใช้ชีวิตร่วมกับคุณนะคะ ไม่มีความมุ่งมั่นไม่อยากจะผูกมัด ไม่ให้สถานะสักที คุยกันไปอาจจะสามเดือน หกเดือน หรือไม่ก็อาจจะเกือบเป็นปีเนาะ แต่ว่ายังไม่เคยได้สถานะอะไรจากผู้ชายคนนี้เลย สิ่งที่มันเป็นความลำบากของผู้ชายที่เขาไม่อยากจะผูกมัดนะคะ มันก็ ฟังแล้วเนาะ มันก็ เอ๊ะ แล้วคุยกันไป ก็คือคบกันไป คุยกันไปแบบนี้หรอ หรือบางคนอาจจะเผลอตัวนะคะ รักเขามากนะคะ จนที่ ยอมไปมีความสัมพันธ์ด้วยก็มี ทั้งๆที่เขายังไม่ให้สถานะ นะคะ ยังไม่ให้สถานะ แต่ว่าคุณเองก็ยอมที่จะ ไปมีความสัมพันธ์กับเขาก่อนนะคะ ซึ่งสิ่งนี้มันเป็น สิ่งที่ทำให้ผู้ชายนะคะ ไม่ ไม่มีวัน ให้สถานะ กับผู้หญิง ที่เขามีความสัมพันธ์ ก่อนอย่างแน่นอนนะคะ หรือมีนะ คนไหนที่คิดว่าความสัมพันธ์นะคะ หรือว่า เอ่อ คนที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้มันก็มีนะ ที่ว่าอยู่ในความสัมพันธ์ก่อนให้สถานะมันก็มีค่ะ แต่มันจะมีสักกี่คนล่ะคะที่ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ก่อน ก่อนที่เขาจะพูดได้ว่าคุณเป็นแฟนนะ นี่คือแฟนผมครับแม่ นี่คือแฟนผมครับพ่อนะคะ อ่ะ สิ่งที่มันเป็นความลำบากของผู้ชายนะคะ ข้อแรกเนี่ยที่อยากจะให้ก็คือเขากลัวถูกปฏิเสธ จริงๆความกลัวถูกปฏิเสธของเขาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะไม่ตอบรัก ตอบรับรักเขานะคะ อันนี้ไม่ได้หมายความแบบว่าแบบนั้นนะ แต่หมายความว่าเขามีความรู้สึกลึกๆข้างในนะคะว่าถ้าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จก็จริงนะคะ แต่ความรู้สึกของเขาลึกๆ เขาอยากจะตอบตัวเอง <laughs> เหมือนเขา เหมือนเขาตอบตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าวันหนึ่งคุณก็ต้องทิ้งเขาไปเหมือนคนอื่นอยู่ดีนะคะ อาจจะเป็นความล้มเหลวของ ของการมีความรักครั้งก่อนๆนะคะ ที่เขาอาจจะทุ่มเทให้กับผู้หญิงคนนึง หรือผู้หญิงที่เขาผ่านมาในชีวิตของเขานะคะ ที่ถูกที่ปฏิเสธเขาทั้งหมด เขานับรวมหมดค่ะ เขาเก็บความรู้สึกไว้ข้างใน อันนี้ก็เป็นข้อหนึ่ง หรือมันเป็นวัยเด็กของเขานะคะ อย่างเช่นพ่อแม่ของเขาเนี่ย อาจจะมีการหย่าร้าง หรือคนในครอบครัวที่เขามีความรักและเคารพมากๆเนี่ย เกิดการหย่าร้างกันไปนะคะ แล้วมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยนะคะ เดินออกจากชีวิตเขาไปในวัยเด็กที่ทำให้เขารู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกของเขาเนี่ย มันเลยทำให้ เขาเรียกว่ามันเป็นจิตใต้สำนึกของเขาที่เขาถูก ถูกกระทำในวัยเด็ก แล้วมันฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของเขา จนเขากลัวค่ะ จนเขากลัวแบบประมาณว่า ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จนะ แต่สุดท้ายเขาก็กลัวว่าคุณจะทิ้งเขาไปอยู่ดีอะค่ะ เขาก็เลยกลัว กลัวสิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นกับเขา เขากลัวว่าจะความรักที่เขามอบให้กับผู้หญิงคนหนึ่งไปเนี่ย มันจะถูกปฏิเสธกลับมาอีกครั้งหนึ่งในอนาคตนะคะ ไม่ว่าวันใดวันหนึ่งเขาก็ทิ้งฉันไปอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเป็นความ มันเป็นความขี้ขลาดของผู้ชายมากกว่านะคะ ที่เขาก็จะกลัว กลัวความสูญเสีย กลัวว่าเขาจะสูญเสียสิ่งที่เขารักที่สุดไปนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูข้อสองนะคะ การกลัวสูญเสียความเป็นอิสระและตัวตน เออ อันนี้มันก็เป็นไปได้นะคะ อันนี้มันเกิดขึ้นนะคะ ในผู้ชายที่ชอบความเป็นอิสระ แล้วก็กลัวว่าจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ กลัวว่าจะสูญเสียสิ่งที่เขาสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเอง นะคะ คือเหมือนกับว่าเขายังยอมรับไม่ได้ที่ ที่ จะเสียสละบางสิ่งบางอย่างให้กับคนคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งที่เขา ที่เขาเรียกว่าแฟน เขากลัวว่าสิ่งที่เขารักสิ่งที่เขาชอบเนี่ย มันจะถูกแบ่งปัน มันจะถูก กลืนกิน ด้วยตัวของคุณที่เป็นแฟนของเขานะคะ มันจะเหมือนเขาเรียกว่า เขากลัวว่าคุณน่ะจะเป็นตัวแปร สำคัญ ที่จะทำให้สิ่งที่เขา เอ่อ เรียกว่าอิสระบางอย่างในชีวิตที่เขาทำมาตลอดชีวิตเขา หรือบางอย่างที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ย ด้วยตัวของเขาเองเนี่ย จะถูกคุณเป็นตัวแปรตัวหนึ่งที่จะทำให้สิ่งที่เขา เรียกว่าสำคัญสำหรับเขาเนี่ยหายไป อันนี้ก็ ก็เป็น เป็น เป็น เป็นอีกเหตุหนึ่งก็ได้นะ ที่เขา คิดว่าเขายังรักคุณไม่มากพอ เอาอย่างนั้นดีกว่านะ เขายังรักคุณไม่มากพอนะคะ มันเหมือนแบบ มันเหมือนยังเขา เขายังไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาไหมอะนะคะ เพราะว่าความ ความสำคัญนะคะ ความเป็นอิสระในชีวิต สิ่งที่เขาสร้างขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเขาพร้อมนะคะ ที่จะมีคุณ แล้วก็แบบสร้างสิ่งที่เขา เขาเคย เขาเรียกว่า ทำสิ่งที่เขาอยากจะทำมาทั้งชีวิตเนี่ย พร้อมๆไปกับการมีคุณมันก็ได้ค่ะ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันยังไม่คลิกกันนะคะ มันเหมือนว่าคุณอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้สิ่งที่เขา เขาพยายามสร้างมันขึ้นมาเนี่ย หายไป <laughs> นะคะ มันคือบางอย่างที่ ที่คุณอาจจะไม่สามารถที่จะให้เขาได้นะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นอีกข้อหนึ่งนะ ว่า ว่าเขาอาจจะ มองเห็นบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณ แล้วเขากลับมามองสิ่งที่เขารัก สิ่งที่เขาคิดว่ามันสำคัญที่สุดในชีวิตของเขาเนี่ย นะคะ สิ่งที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆเนี่ย มันจะหาย มันจะหายไป มันจะจาก มันจะหายไปจาก จากชีวิตเขา ถ้าวันหนึ่งเขามีคุณ อ่า มันก็เป็นไปได้นะคะ ก็ลองคิดดูเนาะว่า สิ่งที่ เอ่อ คุณคุยกันสนทนากันเนี่ย มันเราคุยกันอยู่ในระดับไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ย ลองคุยให้ ให้มันลึกไปกว่านี้นะคะ คุยให้มันลึกไปกว่านี้ ลองคุยให้ ให้ ให้เกิดความเข้าใจในซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าว่าเราคุยกันลึกแล้วเนี่ยนะคะ แล้วเขายัง ไม่สามารถที่จะให้คำตอบเราได้อะก็คือแปลว่า เราอะก็คงยังไม่ใช่นะคะเรายังคงยังไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการนะคะ ผู้ชายเขาก็มีสิทธิ์เลือกผู้หญิงนะ แต่สิ่งที่สำคัญนะคะ เราจะต้อง เราจะต้องสร้างตัวเองนะคะ ให้เขาเรียกว่า ให้เราสามารถเลือกใครก็ได้ที่เราต้องการ นะคะ คนดีแค่ไหน คน คน เพอร์เฟกต์แค่ไหนนะคะ เราเป็นคนที่เลือกได้ เราจะต้องสร้างตัวเองให้เหมาะกับ ให้เหมาะกับสิ่งดีๆนะคะ อ่า ต่อไปคือข้อที่สามนะคะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้ครู ครูให้สามข้อก่อนนะคะ มินิพอดแคสต์นะคะ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ อ่ะ ข้อที่สามนะคะ เขากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าผู้ชายบางคนเนี่ยกลัวความคิดที่จะเปลี่ยนชีวิตนะ เขาคิดว่าถ้าวันหนึ่งเขาได้ ให้สถานะกับคุณหรือ อ่า ผูกมัดกับคุณจริงจังกับคุณแล้วเนี่ย เขากลัวว่า ชีวิตเขาจะไม่เหมือนเดิม เขากลัวว่าชีวิตเขาจะเปลี่ยนไป นะคะ เวลาที่เขา มีคุณนะคะ เขากลัวว่าความสุขที่เขาเคยมีเนี่ยนะคะ มันจะ มันจะหายไป หมายถึงว่า เขา ต้องการที่จะ หยุดอยู่ตรงเนี้ย ความสุขของฉันตอนนี้ฉันกำลังมีความสุขอยู่ ฉันได้คุยกับคุณ ฉันมีความสุข ฉันได้พาคุณไปทานข้าว ฉันมีความสุข นั่นคือความสุขของเขา แล้วมันก็มีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เขามีความสุขไปพร้อมๆกับมีคุณนะคะ แล้วเขากลัวว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ย เขาให้สถานะ นะคะ ผูกมัดมุ่งมั่นกับคุณ แล้วสิ่งที่เขามีความสุข อยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานนะคะ อาจจะบินไปต่างประเทศ อาจจะบินไปดูโปรเจกต์ที่นั่นเดือนหนึ่งที่นี่สองเดือนนะคะ เขากลัวว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นน่ะมันจะเปลี่ยนไป สิ่งต่างๆเหล่านั้นมันจะทำให้ ความสุขที่เขาได้รับณตอนนี้มันจะเปลี่ยนไปด้วย เพราะเขาไม่อยากจะเคลื่อนที่ไปไหน เขาต้องการความสุขแบบนี้อยู่เหมือนเดิม ให้ ให้ความสุขแบบนี้มันอยู่กับที่นะคะ อันนี้คือการกลัวการเปลี่ยนแปลง ความสุขของเขา เขามีคุณเขาก็มีความสุขดีค่ะ ก็คือคุยนะคะ ไปทานข้าว แต่ก็ยังไม่ได้พาไปหาคุณพ่อคุณแม่ว่าเออ นี่เป็นแฟนนะ หรือยังไม่ได้เปิดเผยกับใครว่าคุณเป็นแฟนเขา แต่สิ่งที่เขากลัวอย่างที่ครูบอกอะ บางคนอาจจะมีเหตุผลกันหลาย หลายอย่างแตกต่างกันออกไปเนาะ อาจจะมี อ่า ต้องแบบไปสัมมนาไปต่างประเทศไปดูงานโปรเจกต์ ต่างประเทศต่างจังหวัดนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าเขา มุ่งมั่นหรือผูกมัดกับคุณไปแล้ว เขากลัวว่าสิ่งเหล่านั้นนะมันจะเปลี่ยนแปลงตาม นะ เปลี่ยนแปลงตาม เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือความสุขของเขานะคะ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้ชายเนี่ยไม่กล้าที่จะผูกมัด ไม่กล้าที่จะ มุ่งมั่นกับคุณ นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ คือมันก็ขึ้นอยู่กับการพูดคุยนะคะ อย่างที่ครูบอกไปว่าการพูดคุยเนี่ยนะคะ เราคุยกันในระดับลึกสักนิดนึงเพื่อเราจะ ได้รู้นะคะ เป้าหมายของชีวิตของกันและกันนะคะ ว่าจะมีเป้าหมายไปทางไหน แผนชีวิตเป็นยังไงนะคะ ลองพูดคุยกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ถ้า ถ้าเขาคิดว่าเขาเขารักเรานะคะ เขาก็ต้องยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เพื่อที่จะให้ตัวเราเนี่ยอยู่ในชีวิตของเขา ทั้งๆความสุขต่างๆของเขาที่เขามีอยู่เนี่ยนะคะ เขาสามารถที่จะมีความสุขไปพร้อมๆกับมีเราได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การพูดคุยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าพูดคุยแล้วเนี่ยนะคะ เขายัง เขายังไม่มี ท่าทีหรือมีปฏิกิริยาที่จะ ที่จะให้ความสำคัญกับเรานะคะ มันเป็นไปได้ค่ะที่ที่เราเนี่ยยังไม่คลิกยังไม่ใช่สำหรับเขานะคะ มันมีอยู่ทางเดียวค่ะ เราฝืนได้ไหม เราฝืนได้ค่ะ เราฝืนได้แต่ชีวิตเราก็คงจะเป็นแบบนี้ไปตลอดนะคะ หรือบางคน ถ้ามีโอกาสเนาะเราก็สร้างตัวเองนะคะทำตัวเองใหม่ นะคะแล้วก็ลองลองคุยกับใครใหม่อีกสักคนหนึ่งนะคะ ผู้ชายที่เราคุย อาจจะดีกว่าคนเดิมนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเราจะทำให้เขารู้สึกเจ็บปวดนะ เพราะว่าเขายังไม่ได้ผูกมัด ยังไม่ได้ให้ความ มุ่งมั่นอะไรกับเราเลยนะคะ ก็คือเขายังให้สถานะแค่เราเป็นแค่เพื่อนคุยเท่านั้นนะคะนะคะ อืม ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สาวๆนะคะ ที่กำลังเจอปัญหาคาใจอันนี้อยู่เนาะ มันเป็นทางที่ดีอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเราได้คุยลองได้คุยกันให้มันลึกๆนะคะ ถึงเป้าหมายในชีวิตของกันและกันนะคะ มันจะมองเห็นทางออกได้มากขึ้นนะคะ เดี๋ยว เอ่อ อี พี นี้เนาะ เดี๋ยวครูคงขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะ ในส่วนของ ในส่วนของความลำบากของผู้ชายเนี่ย ในการอยากจะผูกมัดผู้หญิงเนี่ยนะคะ มันก็ยังมีอีกหลายข้อนะ วันนี้ครูให้ไปสามข้อก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะ ขอให้ทุกคนโชคดี แล้วก็เจอคนที่ใช่นะคะ เจอคนที่ดี วันนี้ลาไปก่อนค่ะ